สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีสมาชิก FC นะครับ วันนี้ จะพามารับชมเชอรี่สีทองเป็นบ่ออนุบาลนะครับ ซึ่งวิธีการเลี้ยงผมเลี้ยงในกระชังน้ำนะครับ ด้วยการที่เลี้ยงอยู่ในสระน้ำเป็นกระชังน้ำซึ่ง พื้นกระชังนี้จะถึงดินนะครับ เพื่อให้หอยได้ไปสัมผัสกับดินนะครับ โดยกระชังจะลอยน้ำอยู่นะครับ โดยใช้ท่อ PVC นะครับ ซึ่งบ่อนี้เป็นวิธีผม เป็น วิธีของการ ฟักหอย เชอรี่สีทองนะครับ เป็นลูกอนุบาลนะครับ ซึ่งมีรุ่นพี่ของเขา นะครับ ก็ได้เกือบเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ 20 กว่าวันนะครับ ฟักมานะครับ ซึ่งถ้าเราเห็นนะครับสังเกต นี่นะครับ เป็นลูกหอยเชอรี่นะครับ สีทอง นะครับ นี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ มากมาย แล้วก็เกาะ ตามกิ่งไม้ ตามไม้นะครับ ตามขอบ นะครับ ตามขอบ ของ กระชังนะครับ ซึ่งเลี้ยงแบบนี้เป็นการเลี้ยงแบบ ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพน้ำโดยอาหารของผมให้ก็ คือพวกจอกแหนนี่แหละครับเนี่ยตามดอกธรรมชาติให้เขากินแบบธรรมชาตินะครับ ซึ่งวันนี้ไข่นะครับ ไข่วันนี้ไข่เชอรี่มีทั้งหมดมา10 กว่ารัง ซึ่งนำเข้ามานะครับ ก็ประมาณ15รังได้นะครับแล้วก็ฟักจาก บ่อแม่พันธุ์ของผมอีกก็ ประมาณ 3-4 รังนะครับสองแม่ผมเป็นลูกหอย แม่พันธุ์หอยสาวอยู่นะครับยังไม่เคยให้ไข่ นะครับ ก็ เป็นการ แนะนำ ผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ เนี่ยฮะลูกหอยเชอรี่ สีทอง นะครับ ที่เขาขึ้นมาอยู่แบบนี้เพราะว่านะครับเมื่อวานนี้ผมให้อาหารปลาดุก เมื่อวานเนี้ยผมให้หัวอาหารปลาดุกนะครับ ให้หัวอาหารปลาดุกเขาไปแล้วเขาก็ มาเกาะ นะครับมาเกาะ รุ่นนี้เป็นของรุ่นคุณเล็ก ของอำเภอชุมพลบุรีนะครับเป็นไข่ของคุณเล็กนะครับ ซึ่งเพาะมาได้เกือบเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ขนาดก็จะ เกือบเท่านิ้วก้อยแล้วครับเกือบเท่าหัวนิ้วก้อยแล้วครับบางตัวก็ขนาดหัวไม่ขีดบางตัวก็ เกือบเท่าหัวนิ้วก้อยนะครับ ส่วน ไข่นะครับเป็นของคุณแม่หลอด นะครับซึ่งมาวันนี้นะครับวันที่22นะครับ22 มิถุนายนนะครับ ก็นำมาฟักนะครับ อย่างไรก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับฝากมาติดตาม รับชมกันได้นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปผมจะพามาดู ลูก และแม่ของ หอยเชอรี่ สีทอง นะครับซึ่งเป็นกระชัง ด้านข้างนี่แหละ กระชังนี้แหละครับ นี่นะฮะของกระชังนี้นะครับ ซึ่งแม่พันธุ์ก็ จะเยอะเลยแหละครับ เนี่ยฮะ ก็คลิปต่อไปนะครับรอติดตามนะครับ ยังไงก็ ฝากขอบคุณครับ